สวัสดีครับ ใน part นี้นะครับ เราจะมาทำในส่วนของ Automation นะครับ หลังจากที่เราทำในส่วนของ อี เอส พี Sense แล้วก็ทำในส่วนของ Google Sheet เสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ ผมจะมาสอนการทำ Automation อยู่ทั้งหมด สี่ ตัวนะครับ Automation แรกนะครับ คือการเช็คชื่อเข้างานนะครับ Automation ที่ สอง ก็คือการแจ้งเตือนเพื่อเปิดประตูนะครับ เมื่อเราเข้าใกล้ อี เอส พี ตามระยะที่กำหนดนะครับ Automation ที่ สาม คือการรีเซ็ตระบบป้องกันการ detect ซ้ำนะครับ Automation สุดท้ายนะครับ ก็คือการแจ้งเตือนไปยังคนที่ยังไม่ได้เช็คชื่อเข้างานนะครับ เมื่อใกล้จะถึงเวลาเช็คชื่อเข้างานแล้วนะครับ หลังจากนั้นจะเป็นวิดีโอการสอนการทำงานของ Automation นะครับ ขั้นแรกนะครับ ผมจะให้ทำการเพิ่มโค้ดตรงไฟล์ config นะครับ เข้ามาที่ อี เอส พี Home นะครับ แล้วก็ไฟล์ config นะครับ ผมจะให้เพิ่มโค้ด สี่ บรรทัดนี้นะครับ ข้างล่างนี้เลยนะครับ เป็น input boolean นะครับ แล้วก็ not detect นะครับ ก็คือชื่อ แล้วก็ส่วนนี้ก็คือชื่ออตั้งให้เหมือนกันเลยนะครับ เป็นชื่ออะไรก็ได้นะครับ สองตัวนี้ แต่ผมจะตั้งเป็น not detect นะครับ แล้วก็ไอคอนก็จะเป็นรูปไอคอนที่จะเอาไว้แสดงนะครับ หลังจากนั้นกด save นะครับ เสร็จเรียบร้อยแล้วก็ไปที่เครื่องมือสำหรับนักพัฒนานะครับ แล้วก็ตรวจสอบแล้วก็ restart เซิร์ฟเวอร์หนึ่งครั้งนะครับ ที่เราต้องเพิ่มโค้ดในส่วนนี้ไปนะครับ เพราะว่าเราต้องนำไปใช้กันการเช็คชื่อซ้ำนะครับ ถ้าหากเราไม่ทำในส่วนนี้นะครับ Automation จะ trig แล้วก็เข้าใจว่าเรายังไม่ได้เช็คชื่อเข้างานประมาณนั้นครับ ต่อไปไปที่การตั้งค่านะครับ เลือกในส่วนของ Automation นะครับ เราจะมาเริ่มการทำ Automation กันเลยนะครับ กดที่ Create New Automation นะครับ เอ่อ Trigger นี่จะเป็นในเรื่องของการเริ่มต้นการทำงานครับ ก็ถ้าเข้าเงื่อนไขระบบก็จะทำงานตาม Trigger นะครับ ก็คือเริ่มกระบวนการทำงานครับ ขั้นแรกนะครับ เพิ่ม Trigger นะครับ ผมจะเพิ่มในส่วนของสถานะนะครับ หรือว่าใครต้องการเป็น trig ตามเวลาก็ได้นะครับ สมมุติว่าจะ trig ประมาณ สิบสองนาฬิกาครับ auto ตัวนี้ก็จะ trig ตามเวลาที่เราได้กำหนดไว้นะครับ แต่ผมจะเลือกเป็นในส่วนของ state หรือสถานะนะครับ สถานะ B L E My Device B L E ที่ได้สอนทำใน part ก่อนหน้าครับ แล้วก็มาทำในส่วนของจากนะครับหรือ from ผมจะเลือกเป็น any state นะครับ แล้วก็ไปยัง ESPSense ที่เราได้ตั้งชื่อไว้นะครับ หลังจากนั้นผมจะมาทำในส่วนของการกระทำนะครับ ผมจะข้ามเงื่อนไขไปนะครับ ในส่วนของการกระทำผมจะเลือกเป็น if then ครับ เพราะว่าผมจะแบ่งช่วงเช้าเป็น สอง ช่วงนะครับ ตั้งแต่ เจ็ดนาฬิกาจนถึง แปดนาฬิกาสามสิบนาทีนะครับ แล้วก็อีกช่วงหนึ่งก็จะเป็น แปดนาฬิกาสามสิบเอ็ดนาทีจนถึง เก้านาฬิกานะครับ ผมจะเพิ่มเงื่อนไขเวลานะครับ หลังจากก็คือที่ได้บอกตอนแรกนะครับ ตั้งแต่ เจ็ดนาฬิกานะครับ ก่อนที่จะก็คือถึง แปดนาฬิกาสามสิบนาทีนะครับ Weekday ก็คือเราสามารถเลือกวันที่ต้องการได้นะครับ ในที่นี้ผมเลือกทุกวันเลยนะครับ หลังจากเพิ่มเงื่อนไขเวลาเสร็จนะครับ ผมจะเพิ่มอีกเงื่อนไขหนึ่งก็คือสถานะของตัวแปร input boolean ที่เราได้ตั้งไว้นะครับ not detect นะครับ สถานะต้องเป็น off นะครับ ถ้าหากสถานะเป็น on เราจะไม่ให้ทำเงื่อนไขนี้นะครับ เสร็จแล้วเรามาทำในส่วนของ then นะครับ การกระทำนะครับ ในส่วนของการกระทำผมจะเลือกเป็นอุปกรณ์นะครับ สมมุติว่าอันนี้เป็นประตูนะครับ ผมจะให้ทำการเปิดประตู แล้วก็เรียกบริการนะครับ เรียกบริการของ Google Sheet นะครับ ผมจะทำการส่งค่าไปยัง Google Sheet พิมพ์ว่า Google Sheet นะครับ ตอนแรกครับ แล้ว Sheet อันนี้กดเข้าไปจะเลือกเป็น Google Sheet นะครับ Worksheet ก็คือใน Google Sheet จะมีชีตที่เราสามารถสร้างได้นะครับ สมมติว่าผมสร้างมาอีกชีตแล้วก็ผมตั้งเป็นชื่อว่าทรายนะครับ แล้วก็มาติ๊กตรง Worksheet แล้วก็ตั้งตามชื่อที่เราได้ตั้งให้กับชีตใน Google Sheet นะครับ ส่วน Data ก็คือข้อมูลที่เราต้องการที่จะใส่ใน Google Sheet นะครับ Status ก็คือหัวข้อเรื่องนะครับ ส่วนเข้างานแล้วจะเป็นข้อมูลตามลำดับนะครับ เสร็จในส่วนของ Google Sheet แล้วนะครับ ผมจะให้ทำการเรียกบริการของ Input Boolean นะครับ เป็น turn on นะครับ ป้อนตรรกะ turn on นะครับ เป็นตัวของ อ่า not detect ที่เราได้ทำการเพิ่มเข้าไปนะครับ ให้ not detect turn on นะครับ หลังจากนั้นผมจะตั้งหน่วงเวลาครับ เพื่อทำการ ปิดประตูนะครับ ผมจะหน่วงไว้ที่ประมาณ สอง นาทีนะครับ แล้วหลังจากนั้นผมจะให้ทำการ ปิดประตูนะครับ คัดลอกมาเลยก็ได้นะครับ ให้ทำการปิดประตูนะครับ เป็นอันเสร็จในส่วนของช่วงเช้านะครับ ช่วงเช้าในช่วงแรกนะครับ มาทำในส่วนของช่วงที่สองเลยนะครับ ตั้งแต่ แปดนาฬิกาสามสิบเอ็ดนาทีจนถึง เก้านาฬิกานะครับ เพิ่มการกระทำนะครับ เราเลือกที่ if then เหมือนเดิมนะครับ หลังจากนั้นก็เพิ่มเหมือนกับตัวแรกเลยนะครับ แต่ว่าเปลี่ยนแค่เปลี่ยนเวลาครับ ตัวเงื่อนไขก็เหมือนเดิม แล้วก็ส่วนของการกระทำก็เหมือนเดิมเลยนะครับ หลังจากที่ทำเสร็จแล้วนะครับ อย่าลืมเปลี่ยนข้อมูลตรงนี้นะครับ ของช่วงเวลา แปดนาฬิกาสามสิบเอ็ดนาทีถึง เก้านาฬิกานะครับ เสร็จเรียบร้อยแล้วเราจะมาทำในส่วนของอออกงานกันนะครับ เลือกเหมือนเดิมเลยครับ if then ครับ กำหนดเวลา หลังจากสมมุติว่า สี่นาฬิกาสามสิบนาทีนะครับ ถึง หกนาฬิกานะครับ สมมุตินะครับ เพิ่มเงื่อนไขสถานะตรงนี้จะไม่เหมือนกับตอนแรกนะครับ ตอนแรกจะเป็นสถานะต้องเป็น off นะครับ แต่ว่าตรงนี้สถานะต้องเป็น on นะครับ หลังจากนั้นก็เหมือนเดิมเลยนะครับ เหมือนกับตอนแรกเลยครับ หลังจากที่ทำเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ ผมจะมาอธิบายว่าทำไม not detect ต้องเป็น on นะครับ เพราะว่าในช่วงเช้าเราเช็คชื่อเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ สถานะของ not detect นะครับ จะเป็น on นะครับ หลังจากนั้น สี่โมงเย็นนะครับ สี่โมงครึ่งนะครับ not detect ยังเป็น on อยู่นะครับ ถ้าหากว่าเราตั้งสถานะของ not detect เป็น off นะครับ ตรงส่วนนี้จะไม่ทำงานครับ ก็จะทำให้เช็คชื่อออกไม่ได้นะครับ อย่าลืมเปลี่ยน ตรง Google Sheet ตรงข้อมูลเข้างานสายนี่อย่าลืมเปลี่ยนเป็นออกงานแล้วนะครับ แค่นี้ก็เป็นอันเสร็จในส่วนของ Automation การเช็คชื่อแล้วนะครับ ต่อไปเราจะสอน Automation เมื่อเราเข้าใกล้ อี เอส พี นะครับ แล้วก็ให้ทำการแจ้งเตือนว่าเราต้องการที่จะเปิดประตูไหมนะครับ เลือก Create New Automation นะครับ เราจะเพิ่ม Automation ตัวใหม่นะครับ มาที่สถานะเหมือนเดิมเลยนะครับ แล้วก็จาก Any State นะครับ แล้วก็ไปยังชื่อที่เราได้ตั้งไว้ให้ อี เอส พี นะครับ ในส่วนของการกระทำนะครับ ผมจะเลือกเอ่อคำว่า shoot นะครับ เพราะว่าเผื่อในกรณีที่เรามีเครื่องที่เชื่อมต่อหลายเครื่องนะครับ มากกว่าหนึ่งเครื่องครับ เราสามารถเพิ่ม option เพิ่มเข้าไปได้อีกนะครับ แล้วก็ถ้าหากว่ามีหลายเครื่อง Entity นี้ตรงนี้ก็สามารถเพิ่มเครื่องเข้าไปได้อีกนะครับ แต่ผมจะยกตัวอย่างแค่หนึ่งเครื่องก่อนนะครับ ตรง Option นะครับ ผมจะเลือกที่สถานะนะครับ เลือก Entity ที่เราต้องการนะครับ อย่างเช่น My Device บี แอล อี ของผมนะครับ สถานะก็คือเอ่อชื่อที่ตัว My Device บี แอล อี อยู่นะครับ หลังจากนั้นให้ทำอะไรก็คือให้เรียกบริการนะครับ ส่งข้อมูลให้กับมือถือของคนนั้นๆนะครับ อันนี้จะเป็นชื่อของมือถือนะครับ ข้อความที่เราต้องการส่งนะครับ สมมติว่าในที่นี้ต้องการเปิดประตูไหมก็ ผมก็จะพิมพ์ว่าต้องการเปิดประตูไหมนะครับ หัวข้อผมจะพิมพ์ว่าแจ้งเตือนประตูนะครับ ในส่วนของ Data นะครับ เราจะให้เพิ่มปุ่มในแจ้งเตือนนะครับ เผื่อต้องการที่จะเปิดประตูนะครับ Action อย่าลืมเติม s นะครับ แล้วก็ colon ครับ แล้วก็ Action อันที่สองไม่เติม s นะครับ แล้วก็ตามด้วยชื่อตัวแปรนะครับ จะต้องเป็นภาษาอังกฤษนะครับ แล้วก็ Title ก็คือข้อความที่จะใส่ให้กับปุ่มนะครับ แค่นี้ก็เป็นอันเสร็จในส่วนของการทำปุ่มให้กับข้อความแจ้งเตือนนะครับ หลังจากนั้นเราจะให้ รอ trig นะครับ ก็คือรอในส่วนของการกดปุ่มที่อยู่ในข้อความนะครับ เราจะทำการเอา continue on timeout ออกนะครับ เราจะกำหนดเวลา timeout ก็ผมจะกำหนดไว้ที่ สอง นาทีนะครับ แล้วก็กดเพิ่ม trigger นะครับ ผมจะเลือกในส่วนของเหตุการณ์นะครับ ชนิดเหตุการณ์นี่ให้พิมพ์ตามผมได้เลยนะครับ Mobile App Notification แล้วก็ Action นะครับ อย่าลืม underscore นะครับ ในส่วนของข้อมูลเหตุการณ์ก็เป็น Action ที่เราได้ทำการเขียนไว้เมื่อกี้นะครับ หลังจากนั้นให้เรียก Service หรือเรียกบริการนะครับ Switch นะครับ สมมุติว่าผมเป็น Switch ประตูนะครับ ผมจะให้ทำการเปิดประตูนะครับ หลังจากที่ผมเปิดประตูเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ ผมจะทำการหน่วงเวลานะครับ เผื่อเวลาที่เราต้องออกประตูนะครับ ผมจะหน่วงเวลาไว้ที่ สอง นาทีนะครับ หลังจากนั้นให้ Switch Turn Off นะครับ เหมือนตัวนี้เลยนะครับ หลังจากที่ผมให้ประตูปิดเรียบร้อยแล้วนะครับ ผมจะส่งข้อความให้กับมือถือว่าปิดประตูแล้วนะครับ ผมจะใส่ข้อความว่าปิดประตูแล้วนะครับ ส่วน Title ก็คือหัวข้อนะครับ ส่วน Target กับ Data นี่ไม่ต้องทำนะครับ ครับแค่นี้ก็เป็นอันเสร็จในส่วนของ ถ้าหากว่าเราเข้าใกล้ตัว อี เอส พี ที่เราได้กำหนดไว้นะครับ ก็จะทำการแจ้งเตือนมาที่โทรศัพท์นะครับ พร้อมกับปุ่มว่าต้องการเปิดประตูไหมนะครับ ถ้าหากว่าเรากดปุ่มก็จะทำการทำในส่วนของ Action ตรงนี้นะครับ แล้วก็เรียก Switch Turn On ครับ เปิดประตูครับ แล้วก็หลังจากนั้นก็ Delay สอง นาที แล้วก็ปิดประตู แล้วก็แจ้งเตือนว่าหลังจากที่ปิดประตูแล้วนะครับ ก็แจ้งเตือนว่าปิดประตูแล้วครับ เราก็กดบันทึกแล้วก็ตั้งชื่อได้เลยนะครับ ต่อไปเราจะมาทำในส่วนของการรีเซ็ตการทำซ้ำนะครับ หรือว่า not detect ที่เราได้เพิ่มเข้าไปใน อี เอส พี Home แล้วก็ไฟล์ config นะครับ เพราะว่าเผื่อกรณีที่การเช็คชื่อทำงานผิดพลาดนะครับ ก็เริ่มต้นด้วยการ create new automation ก่อนเลยนะครับ Trigger คือผมจะให้ทำงานตอนเวลา หกโมงเช้าของทุกวันนะครับ เมื่อถึงเวลาหกโมงเช้าของทุกวันนะครับ ผมจะเลือกในส่วนของชุดนะครับ เผื่อกรณีที่มีหลายเครื่องนะครับ เพิ่มเงื่อนไขนะครับ ถ้าหากว่าสถานะนะครับ not detect ถ้าหากว่ายังเปิดอยู่นะครับ ผมจะให้ทำการเรียกบริการนะครับ input boolean นะครับ หรือว่าป้อนค่าตรรกะนะครับ เป็น turn off นะครับ แล้วก็เลือก choose entity นะครับ เป็น not detect นะครับ แค่นี้นะครับ พอถึงเวลาหกโมงเช้าของทุกวันนะครับ ระบบก็จะทำการรีเซ็ตค่าตรรกะของ not detect นะครับ เป็น off ให้อัตโนมัตินะครับ แค่นี้ก็จบในส่วนของการทำ reset การทำซ้ำของแต่ละวันแล้วนะครับ ต่อไปเราจะมาทำในส่วนของ Automation แจ้งเตือนคนที่ยังไม่ได้เช็คชื่อในช่วงเช้านะครับ ก่อนที่จะถึงเวลาเข้างานนะครับ ก่อนจะถึงแปดโมงครึ่งนะครับ เรามาเพิ่มเอ่อ Automation ใหม่นะครับ เลือก Trigger นะครับ เป็นช่วงเวลานะครับ แปดนาฬิกายี่สิบห้านาทีนะครับ จะเผื่อเวลา ห้า นาทีนะครับ ให้รู้ตัวว่ายังไม่ได้เช็คชื่อนะครับ เรามาเลือกการกระทำนะครับ ผมจะเลือกเป็นชุดนะครับ เผื่อกรณีที่มีหลายเครื่องนะครับ ก็เพิ่มตรง add option นะครับ แต่ในตัวอย่างนี้ผมจะทำแค่เครื่องเดียวนะครับ เพิ่มเงื่อนไขนะครับ เป็นสถานะนะครับ เป็น not detect นะครับ ผมจะเช็คจากสถานะ not detect นะครับ ถ้าหากว่ายังเป็น off นะครับ จะให้ทำการเรียกบริการนะครับ แจ้งเตือนที่ไปที่โทรศัพท์ของคนนั้นๆนะครับ แล้วก็ใส่ message นะครับ หรือข้อความนะครับว่า ยังไม่ได้ทำการเช็คชื่อ แล้วก็ในส่วนของหัวเรื่องผมจะพิมพ์ว่าแจ้งเตือนแล้วก็เช็คชื่อนะครับ แค่นี้ก็เป็นอันเสร็จในส่วนของการแจ้งเตือน ถ้าหากว่าก่อนถึงเวลาเข้างาน ห้า นาทีแล้วยังไม่ได้ทำการเช็คชื่อนะครับ จะให้ทำการแจ้งไปยังโทรศัพท์ของคนนั้นๆนะครับว่ายังไม่ได้เช็คชื่อเพื่อที่จะให้คนนั้นทำการเช็คชื่อให้ทันเวลานะครับ เสร็จแล้วก็กดบันทึกนะครับ ทั้งหมดนี้ก็จะเป็นในส่วนของการทำ Automation นะครับ ต่อไปจะเป็นการสาธิตการทำงานของระบบนะครับสำหรับ Automation การเช็คชื่อเข้างานนะครับ เมื่อเรามาถึงหน้าประตูแล้วก็เข้าใกล้ระยะ อี เอส พี ตามระยะที่ได้กำหนดไว้นะครับ แล้วก็ตามเงื่อนไขกำหนดเวลาที่ได้ตั้งไว้นะครับ Automation จะทำการเปิดประตู แล้วก็ส่งแจ้งเตือนไปยังมือถือพร้อมกับส่งค่าไปยัง Google Sheet นะครับ ทั้งเวลา วันที่แล้วก็ชื่อสกุลที่ได้กำหนดเอาไว้นะครับ พร้อมกับสถานะการเข้างานนะครับ หลังจากนั้นผมตั้งเวลา delay สองนาทีนะครับ เพื่อทำการปิดประตูนะครับ พร้อมทั้งกับส่งแจ้งเตือนไปยังมือถือของคนนั้นๆนะครับ ว่าปิดประตูแล้วนะครับ Automation ต่อมานะครับ จะเป็นการส่งแจ้งเตือนเมื่อเข้าใกล้ระยะ อี เอส พี ตามที่กำหนดไว้นะครับ พร้อมกับมีปุ่มให้กดเปิดประตูนะครับ การทำงานก็เหมือนเดิมเลยนะครับ จะตั้ง delay ไว้ประมาณ สอง นาที แล้วก็ทำการปิดประตูนะครับ พร้อมกับส่งแจ้งเตือนไปยังมือถือของคนนั้นๆนะครับ Automation ต่อมานะครับ จะเป็นการส่งแจ้งเตือนไปยังมือถือ ของคนที่ยังไม่ได้เช็คชื่อเข้างานก่อนถึงเวลาประมาณ ห้า นาทีนะครับ เพื่อให้คนคนนั้นได้รู้ตัวนะครับ ว่ายังไม่ได้เช็คชื่อนะครับ ครับก็จบไปแล้วนะครับสำหรับการทำ Automation แล้วก็การสาธิตการทำงานต่างๆนะครับ